ก็ถือว่าเป็นปีแห่งความขัดแย้งเป็นปีแห่งศัตรูเป็นปีแห่งคดีความ ที่ลุงพลนั้น หนีไม่พ้นอย่างแน่นอน ถึงแม้ว่าจะเปลี่ยนจากช่วงระยะระหว่างวันที่นัด ในการพิจารณาตัดสินมาเป็นวันที่ 20 แต่วันที่ 20 นี้กลับรุนแรงมากกว่าเพราะว่าถือว่าเป็นวันมรณะ เป็นวันที่จะมีผลปะทะ ก่อให้ดวงชะตาของลุงพลนั้นแตกแยกพลัดพราก และอาจจะต้องติดคุกติดตาราง ถึงแม้ว่าจะยื่นอุทธรณ์ นะครับในการต่อสู้ในชั้นศาลนั้น ก็ยังมีผลต่อเนื่องไปจนถึงปี 2567 ซึ่งลุงพลนั้น ไม่อาจจะหนีชะตากรรมของตนเองอย่างแน่นอน สรุปแล้วว่าในดวงชะตาของลุงพลนั้น ตกดวงชะตาที่มีคดีความเกิดขึ้นในปี 2566 และต่อเนื่องไปจนถึงปี 2567 เป็นปีที่เบียดเบียนให้เดือดเนื้อร้อนใจกับเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องก่อให้เกิดความวิตกกังวลเกิดขึ้นให้อึดอัดและไม่สบายใจเพราะฉะนั้นในช่วงระหว่าง2ปีนี้มีผลกระทบอย่างแน่นอน ถึงแม้ว่าลุงพลจะได้รับการประกันตัว เพื่อที่จะยื่นอุทธรณ์ ในการต่อสู้คดีความ แต่ก็ยังเชื่อว่าในช่วงระหว่าง2ปี ปี 2566 ไปจนถึงปี 2567 ในเรื่องของคดีความนั้น ไม่สามารถที่จะแก้ไขได้ ถึงแม้ว่าจะได้รับการประกันตัวไปและจะยื่นในการอุทธรณ์เพื่อต่อสู้คดีความนั้น ก็คงยังไม่พ้นผิด ต่อชีวิตและชะตากรรมของลุงพลอย่างแน่นอนครับ